แม่งเกล่น
แมงดำๆนี่ละมันคือมันจัน
เออ
มันคือแมงอีนะเฮาแมงอีมันดูมือไปดู
มันมีเรากันจักจำเรื่องกัน
จันดำด้วย
แมงตัวซอ
เห็นยังนี่
ตัวละคร
เดิน
ตอนเป็นเกียงไหมสีฟ้า
เอาพี่น้องอันนี้ ทีมงานจักสิไปสอกยังบ่ฮู้นี่ จักก็พากันเห็นยังนี่
นี่มันคนเดียวกันเลย
มันยังนี่ให้
ยัง
เอาเพิ่งเอาเพิ่ง
กาติดดู
กาติดนูเอาไปติดยัง
ว่าติดจักจัน
ติดจักจัน
เอาใส่เงี้ยนะ
แม่นบ่ติดอยู่ไสจักจัน
อันนี้ทอน ให้มึงหมดเลย
นี่บ่หัวหน้าทีมนี่ เอานะพี่น้องถือว่าติดติดจักจันอยู่เทิงต้นไม้สูงร้อยเมตรได้นี่ ขึ้นเมื่อติดอยู่เทิงหมดเลยนี่ มาลุ้นกันมาเบิ่งกันนะว่าสิได้จักโตนะพี่น้อง
เชื่อแล้วมีไปหา
มีหกคน ตัวขึ้นต้นไม้แล้วนะพี่น้องว้าวว้าวตกว้าว โอ้ เอาตกแล้ว โอ้ตกต้นไม้หมดเลย
ขึ้นทางนี้
เอาขึ้นดีๆดิ
นี่มึงก็จับกกมันก้อยขึ้นจริงจับงา
ไอ้ดีๆได้ไอ้
มีจุกเลยบ่
นั่นเฮ้ยร่วงคืนนั่นนะมันคือว่า
เอา
บอกขึ้นนำกันให้
ขึ้นกันเหรอ
เออจับอันนั้นก่อน
ลองไหมกู
อ่าพี่น้องเอาเอาลุ้นกันจะขึ้นได้วันนี้เอา เอา
อันนี้ได้เจ็ดสิบป้ายโลลงกัน
เออ เอาเอา
ยังเดือนป้ายเท่านั้นเด้
ติดจักจันเนาะพี่น้องเนาะจักจัน
โอ้โคตรยากเลยกดตัวนี้
เอาเอาขึ้นมาอ๋ออยากขึ้นน้ำเดี๋ยวเด้
นี่เนี่ย
เอาเนาะเอายัง ยัง ยังอีกใหม่นึงนะพี่น้อง นี่ กำลังประกอบอาวุธอยู่ ใหม่นึงขึ้นเมื่อกี้ละตกตกลงเมื่อกี้นี่ โอ้สองตัว แงบ
งานในคนงานด่วน
แงบ
คนเกล่นเป็นล้วน
แมงยังนี่ จักจัน
แม่งยังนี่กระเล่น
แมงแมงก็เล่นเหรอแมงแมงอีนี่ เอาพี่น้องนี่เคยกินบ่นี่ ฮะ โอ
ดึง
้ตังเต็มเลย
ดึงเลยเออทันครับ
เออ
ลงตัวขึ้นมา นี่ น่าจะทำ
เอาพี่น้องนี่ ขึ้นติดอยู่เทิงต้นไม้สูงพี่
ฮะ
พี่พี่
ไม่กูบ่ถึง
เป็นสามคนต้นไม้สูงติดจักจัน เอ้ยแมงจักจันนี่แมงอันนี้แหละ เคยกินบ่ ครับเออเด้มันติดอยู่ใบไม้นี่ โอ้ยต้นไม้
อันนี้บ่ได้ติดปีกมันแบบเลย
สูงสูง
อย่าเพิ่งมาติดกันนะ ให้กระปุก
ฟังนะ
เออเขาปาดแล้วก็ค่อยใจเอ้า
ท่านมือให้
ใช่เอามานี่เอามานี่เออ นี่นี่พี่น้อง ตั้งเออนี่ นี่นี่นี่แมงนี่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  เอ้ยแมงจักจัน โอ้ มันก็บินมาจับข้างเอ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจะจับเอา เดี๋ยวน้องจะจับเอาตัวนี้ <laughs> บินมาจับหมอเด้ สภาพมันตายแล้วมึงแมงเงี้ยนี่
ไม่อี
เอาแมงเงี้ยมาจับแข้งนี่
ไม่อี
เอาขึ้นน้อยแท้
ท่านี่ไม่อี
ฮ่าฮ่า ฮ่าพี่น้องแมงเงี้ยนี่
ไม่อี
อ่าอยู่ๆมาจับแข้งนี่ จะได้จับเอานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา ได้ละเออ
ขั้นให้กูกัน บ่ขั้น
โอ้ยอือ
ฮะ
โอ้เกือบบ่ได้ หึ
เนี่ยนะ
ฮ่า แมงอีจับแข้ง ตัวน้อยอันนี้
ไปไปบนไทยเงิน หมดแล้วคนละลายโต๊ะเลย
เกือบเต็มบัง
เมื่อละตอกใส่อยู่ลูกนี่
ถอนเนาะ ถอนมากิน
ไปเกลือมันน่ะ
เอออันอนุสรณ์
ร้อนเลย
มาแค่ไล่สดเฮา
สองมา โอ้แม่
เออสดอันนี้ให้คลิป
อืม
คนงานขึ้นต้นใหม่เมื่อกี้ โอ้คักบ่มีเขาเนาะ
กินจนสิเมื่อจะไปทางเข้า ฮะ
เขากลับเขา เออ มาเลยมาเลยจิจืนไข่
มืดคุณหน่อยติปะนะ
มีเขาไล่บ่
ลายนี่
เฮ้ยจืนไข่กิน
พอแล้วครับแม่
เอามากลับนี่กันไหม
ไข่จีทอดทอดไหม กระดำทอดไข่ไหม
นะ
ทอดไข่มา
ไข่ไข่
เดี๋ยวนะคุณเจ้า
แล้วอยู่บน
ทอดอะไรเนี่ย
โอ้ยหมอปื้อ
ใส่นั่นบักกันทอดนะ